ครับผมสวัสดีครับ ครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ แก้เสียงดัง เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วมีเสียงดังนะครับ vios นะครับ อันนี้ผมก็ได้ไปซื้อถ้วย วาล์วมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นของเก่า ผมลองมาวัดมาแล้วมันใส่บ่ได้นะ ผมก็เลยต้องไปซื้อของใหม่มา นี่ครับ ซื้อของใหม่มาสองอัน ของแท้นะครับ เบอร์ตรง มันจะมีเบอร์อยู่ในถ้วยนี่แหละ นะครับ มันมีเบอร์อยู่ในถ้วยนี่ นะครับ เห็นว่าถ้วยมันจะมีเบอร์อยู่นะครับ ของแท้ ตัวละ500นะครับบ่ธรรมดา ของเทียมบ่มีเบอร์เขาต้องมาเกี่ยวนะครับผมเลยซื้อของแท้มาเลยนะครับ เป็นยังต้องเปลี่ยนออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ เป็นยังต้องเปลี่ยนออกนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งว่า มันเป็นหยังนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ feeler gauge นะครับ มันก็สิมี ระยะของมันนะครับ ระยะของไอดีไอเสียสิบ่ซ้ำกันนะครับ ส่วน ระยะไอดีไอเสียกะบ่ซ้ำกันนะครับ ส่วน ไอดีนะครับ ไอดีจะอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย25เหรอ 0.25 นะครับ 0.25 มม. นะครับ มิลลิเมตรนะมั้งนะครับ 0.25 มิลลิเมตรนะครับ นี่มีอยู่ แล้วก็ ส่วนไอเสียนะครับ ก็ที่อยู่ที่15นะครับ อันนึง25อันนึง15เนาะ ระยะมันนะ ผมเบิ่งจากไสก็เบิ่งจากคู่มือนี่มีคู่มืออยู่นะครับ นี่นะครับ ไอ้นี่ไอดีไอเสียนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มีนิ้วกับมีมม.นะครับ แล้วล่ะตามเบื้องตามคู่มือนั่นแหละ feeler gauge เท่ากับมันก็จะมีเบอร์บอกอยู่นะครับ เนี่ยมีสองเบอร์เนี่ย ตัวที่ผมเปลี่ยนออกนะครับ ก็จะเป็น ด้านไอเสียนะครับ ด้านไอเสีย นี่นะครับใส่นี่ นั่นน่ะเสีย เนี่ย สูบที่หนึ่งนะครับ ตัวแรกนี่ก็ห่างอยู่นะครับก็ห่างอยู่ แต่ก็บ่เท่าไหร่นะครับ ส่วนอันที่สองนี่มันห่างหลายนะครับ เนี่ย เอานี้ยัดเขาได้อะ เลยตะเล็กเนี่ย ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ย ห่างมาห่างก็ได้ นี่แหละอีกหนึ่งสาเหตุที่มันดังนะครับ ส่วนด้านนี้ยัดเขาว่าเขานะครับ นี่แหละอีกหนึ่งสาเหตุที่มันดัง ที่นี่ผมก็เลยต้อง ซื้อถ้วยมาเปลี่ยนใหม่นะครับถ้วยวาล์วมาเปลี่ยนใหม่ เนื่องจากถ้วยวาล์วเนี่ยมันจะมี ตัวที่นะครับกล้องสั้นไปหน่อยเพราะว่าจับกล้อง มันจะมีเนี่ย ด้านในเนี่ย เห็นว่ามันจะมีเหรียญข้างในอ่ะมันจะบินเดือยข้างใน มันกระแทกไปกระแทกมา เฮ็ดให้มัน เป็นหลุมนะแทนที่ว่าที่สุดแต่กลายเป็นตัวนี้สุดเนาะ <laughs> ก็ดีไปนะครับบ่ได้แก้หลายบ่ได้ยกบ่ได้อันขนาดนั้นนะครับกลายเป็นตัวนี้สุด ตัวนี้สุดแทนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็สิเดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวผมสิประกอบใส่ถ้วยใหม่แล้วสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะระยะห่างมันสิได้ตามนั้นบ่นะถ้าเกิดบ่ได้ตามนั้นก็สิได้แบบอาจสิชิดแน่นะครับบ่ให้มันห่างนะครับถ้ามันห่างหลายมันก็สิดังเวลารถมันสตาร์ทเครื่องอะนะ มีผลนะครับต่อตอนสตาร์ทเครื่องแต่ว่ามีผลตอนการขับขี่เนาะขับขี่ก็บ่มีหยังนะครับรถแล่นออกปกติเพราะว่าวาล์วมันบ่หัวเนาะ ก็แค่มันเสียงดังนะครับประมาณนั้นมันสิเสียงดังแฮงขึ้นแฮงขึ้นเพราะว่ามันสิถ้วยมันก็สิทรุดลงไปเรื่อยๆนะมั้งนะครับก็แล้วแต่หรือทรุดบ่ทรุดก็บ่รู้แหละนะแต่ว่ามันก็เสียงดังประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะจัดการประกอบนะครับไล่ประกอบแล้วก็ลองเดี๋ยวไล่เช็คมันก็ตัวเบิ่งเพราะว่าตอนนี้เฮาบ่มีโซ่เพลาล้อลิ้นเนาะ บ่มีโซ่เพลาล้อลิ้นเนี่ย มันก็สิไล่เช็คบ่ได้เพราะว่าเวลาเฮาหมุนลูกสูบบ่มันสิมาชน ถ้าเฮาสิมาขันทีละอันสิลำบากหาลูกผมก็ ขี้คร้านมาหมุนแต่ละรอบมันก็เฮ็ดได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องขยับ ลูกสูบลงอะนะ ผมขี้คร้านเฮ็ดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะประกอบเลยกันนะครับผม ที่แน่ๆผมว่ามันบ่นั่นดอกมันบ่หยันดอกนะครับแต่ว่ามันก็อาจสิบ่เป๊ะนะ จะจัดการประกอบกัน ครับก็ได้ประกอบเรียบร้อยนะครับ ใส่โซ่ล้อลิ้นเรียบร้อยนะครับ วาล์วนะครับ ถ้วยวาล์ว ถ้วยวาล์วผมก็ที่ซื้อมาใหม่เนาะถามว่าใส่ได้เลยบ่มันก็ใส่เลยบ่ได้นะครับ ผมต้องไปปาดออกเพื่อให้มันได้ นั่นของเขานะครับบ่ให้มันยัน ให้มันได้ตามระยะของเขานะครับ สองถ้วยนะผมได้ปาดก็คือได้เจียแล้วก็ได้เจียใส่ใหม่ บ่แม่นว่าเฮาซื้อมาตามเบอร์แล้วเฮาบ่แม่นว่าเฮาสิใส่ได้เลยนะเพราะว่าการใช้งานของรถเนี่ยมันก็ใช้งานมาโดนแล้วเนาะมันก็มีการ ทรุดของ วาล์วอยู่แล้วเนาะ เฮาก็ต้อง เจียแล้วก็เพื่อใส่ให้มันได้ระยะตาม ที่เฮาต้องการนะเนาะ ส่วนแต่ละตัวเนี่ยระยะมันก็สิบ่ซ้ำกันดอกเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ยันนะครับผมลองเช็คมึงแล้วนะครับแต่บ่ได้ยัน ก็คือบ่ได้ยัน ก็ เอาตามนี่ก็คือว่าบ่ได้แก้ไขดอกเพราะว่ามันบ่ได้ยันนะก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าพอคือว่าใส่ได้นะครับคือว่าบ่ได้ชิดหลายบ่ได้ห่างหลาย ตัวอื่นๆนะครับนะระดับ4สูบ ID Asia เนี่ยนะครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่รู้สึกว่ามันห่างหลายกว่าหมู่นะครับล่ะได้เปลี่ยนออกนะครับ2ตัวนะครับผม ก็คือต้องแก้ไขเพราะว่าอย่างเพราะเขาแก้ไขในเรื่องการเสียงดังแต่ว่ารถแล่นปกติ อ่ะมาเบิ่งโซ่กันมั่งนะครับนี่โซ่ใหม่ผมก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ โซ่ใหม่มากไหม มันมากไหมดอก ก็คือสีนะครับสีมากเนี่ย ก็คือเฮาให้มันอยู่ในมันเบิ่งง่ายครับของ vios เนี่ยเบิ่งง่าย ของ vios เนี่ยเบิ่งง่ายมันสิมีมาร์กนี่แล้วก็การใส่โซ่ใส่หยังนี่ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับบ่คือ รุ่นอื่นๆมันก็ง่ายหมดแหละถ้าเกิดมันเป็นเขี้ยวแบบนี้เนาะ การให้เบิ่งมาร์กเนี่ยมันเบิ่งง่ายนะครับเพราะสีเสือก็จะเฮ็ดมา ให้เห็นชัดเจนนะครับมาร์กให้เห็นชัดเจนของพวกเนี้ย ส่วน ตัวดานโซนะครับนั่น ผมก็เปลี่ยนตัวไม้ใส่เรียบร้อยนะครับ ไอ้พวกสีของโซ่เนี่ยมันก็สิมี ให้เฮาเบิ่งชัดเจนบนล่างเนาะ นี่ สองอันติดกันก็คือตัวบน ส่วนอันล่างก็เป็นสีเหลืองอยู่ข้างล่างโดดๆเดียวๆบ่มีการหลงบ่มีการสับสนนะครับผม คือว่าเขาเห็นมาให้เบิ่งได้ง่ายมาก ก็บ่ได้ถือว่า การประกอบของเครื่องเนี่ยของตัวเนี่ย บ่แม่นว่าสิยากนะครับบ่ได้ยังซับซ้อนนะครับ มากเมื่อนี่ก็เบิ่งง่ายบ่มีการเลื่อนตัวเฮาเฮ็ดผู้เดียวได้สบายๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผม ทุกอย่างเรียบร้อย ที่เหลือก็คือ ไล่แค่กาวนะครับแล้วก็ ปิดฝาข้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจัดการทากาวแล้วก็ปิดฝาข้างกันนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตอน ประกอบเบิดแล้วก็ฟังเสียงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดไป ตอนพูดเล่นแล้วกันนะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็บ่มีหยังละ มา เรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อยใส่ทุกอย่างครบ เติมน้ำ ไม่ยังต้องเติมน้ำเพราะว่า เวลาเฮา ถอดฝาด้านข้างเนี่ย มันต้องถอด ปั๊มน้ำออกน้ำนะครับ มันก็เลยต้อง มีการเติมน้ำใหม่ เพราะว่าถอดฝาด้านข้างเนี่ยมันติดปั๊มน้ำนะครับเพราะว่าต้องถอดปั๊มน้ำออกมันก็สิน้ำเข้าก็สิออกเบิดเลยแหละประมาณนั้น ประกอบยังเรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยสตาร์ทเลยครับ ให้ผู้สร้างสตาร์ท เสียงออกมานะครับ โอเคครับผม เสียงดังที่ดังๆก็ หายไปนะครับ อันนี้ก็คือ ถือว่าเงียบอ่ะ ได้ยินแต่เสียงว่าวแค่นั้นเอง เสียงว่าวตกเล็กตกเล็กตกเล็กธรรมดานะครับส่วนด้านเสียงด้านข้างกับด้านนี้ เมื่อกี้เสียงด้านเนี่ยมันสิเสียงดังเลยมันบ่ล่ะ อันนี้ก็คือบ่ดังแล้วนะครับ จะมีแต่เสียง ว่าว ธรรมดานะครับ เสียงกับปกตินะครับ ออกมาดีนะครับผม นี่ก็ เติมน้ำเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวปิดน้ำไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขามาไล่น้ำที่หลังนะครับแต่ว่าเป็นยังการที่เขา เติมหม้อน้ำไปเนี่ยเติมหม้อน้ำ ไปเขาก็ เดี๋ยวเขาก็ปล่อยสักพักรถบริลานไปใช้เขาก็ค่อยมาเปิดเติมอีกรอบนะครับ เดี๋ยวให้มันไล่มันไปก่อนนะครับให้มันไล่อากาศไปก่อน โอเคครับผมการเปลี่ยนของเขาก็ ออกมาดีนะครับเสียงก็ค่อนข้างดีเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเรียนโชว์ก่อน อ่ะพอมียังโชว์นะครับ เครื่องก็เดินนิ่งเดินเรียบดีนะครับ ในจุดนี้เขาก็ได้เปลี่ยน อุปกรณ์ ไปก็มี โซ่นะครับ โซ่แล้วก็ตัวดันโซ่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ถ้วยว่าวไป2ถ้วยนะครับ ก็ออกมาดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ในอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนออกก็มีโซ่ มีตัวดันโซ่นะครับ วาล์วสองอัน รวมทั้งหมดของอุปกรณ์ก็อยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,000 นิดๆ เฉพาะค่าของนะ 2,000 นิดๆ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่พร้อม น้ำมันเครื่องบ่ทันนับใส่นะครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำมันเครื่องเก่ามันก็ค่อนข้างจะดำทีเดียว เราก็เปลี่ยนออกเบิดนะครับ เฉพาะค่าของที่หลักๆ ง่ายๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่ามันเสียงดังแบบใดก็ย้อนไปเบิ่งคลิปแรกนะครับ คลิปแรก vios มีเสียงดังแก๊กๆ นะครับ ว่ามันดังแบบใดนะครับ ผมเฮ็ดไปคลิปแรก อันนี้คลิปที่สองนะครับ อันนี้ผมก็ประกอบมันยังเรียบร้อยเบิดเนาะ ก็เอามาเลย เอามาให้เบิ่งว่าอาการเสียงดังตรงนั้นหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็เปลี่ยนอุปกรณ์ออกนะครับ อ่ะ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถูกใจจั่งใดก็กดยกโป้นะครับ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนำนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ